พนักงานสอบสวนผู้ทรงคุณวุฒิสถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคาย ได้เบิกตัวนายนพรัตน์รูปสวย ผู้ต้องหากระทำชำเราเด็กหญิงอายุ หนึ่ง ปี แปด เดือนเสียชีวิตมาสอบปากคำเพิ่มเติม หลังจากถูกจับกุมตัว แต่นายนพรัตน์ยังให้การปฏิเสธว่าไม่ได้กระทำชำเราหรือข่มขืนเด็ก นายนพรัตน์ให้การว่าได้คบหากับนางสาวพัชรีพรหมวาทแม่ของเด็กประมาณหนึ่งเดือน โดยนางสาวพัชรีอ้างว่าเลิกกับสามีแล้ว จากนั้นได้มาเปิดรีสอร์ทแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองหนองคายอยู่ด้วยกันตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กันยายน ต่อมาในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ได้เสพยาบ้ากับนางสาวพัชรีและเพื่อนอีกคนหนึ่ง โดยวันนั้นเด็กไม่สบายและนอนหลับ จากนั้นนางสาวพัชรีได้ออกไปซื้อของ เป็นจังหวะที่เด็กตื่นขึ้นมาไม่เห็นแม่จึงร้องไห้ และเห็นว่าเด็กท้องแข็งเพราะขับถ่ายไม่ออก เพื่อนอีกคนจึงแนะนำให้สวนทวาร โดยใช้แชมพูทาที่นิ้ว และสวนทวารเพื่อให้เด็กขับถ่ายได้สะดวก ไม่ได้ข่มขืนเด็กแต่อย่างใด แต่ที่หนีเพราะกลัวว่าจะถูกจับตรวจปัสสาวะ ยืนยันว่าจะรอผลตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อพิสูจน์ตัวเอง ส่วนนางสาวพัชรีแม่ของเด็ก เบื้องต้นแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษ